I don't really want no friends. Is it cool that I
สวัสดีค่ะ พบกับช่องรักจังพลังอินฟินิตี้ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมการสร้างห้องน้ำไว้ใช้ในสวนกัน 6 วันแล้วในการก่อสร้างนะคะ การสร้างห้องน้ำ 6 วันนี้ช่าง นะคะ เริ่มทำโครงหลังคาแล้วนะคะ โครงหลังคาเราก็จะทำเป็น โครงเหล็กนะคะ ใส่โครงเหล็กก็จะเป็นเหล็กกล่อง เป็นเหล็กกล่องเหล็กกัลวาไนซ์นะคะสำหรับกันสนิมเลย นะคะ เข้าสู่ วันที่ 7 ในการทำงานแล้วนะคะก็เริ่มขึ้นโครงหลังคา
วันที่ 7
ช่างก็กำลัง ทำโครงหลังคาก่อน โครงหลังคาเราจะใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะคะ ซึ่งเป็นเหล็กที่กันสนิม เข้าสู่วันที่ 8 แล้วนะคะ ในการสร้างห้องน้ำในสวน ในวันนี้ช่างก็ทำต่อเนื่องนะคะ ก็คือทำโครงหลังคาต่อ ให้แล้วเสร็จ นะคะ เพราะว่าเหล็กไม่พอ วันนี้ก็ซื้อเหล็กมาเพิ่มเติม เริ่มใส่แผ่นเมทัลชีทแล้วนะคะ หลังคาเราจะใช้เป็นแผ่นเมทัลชีทสีเขียวบางจาก ซึ่งเป็นสีที่พ่อชอบ ส่วนกันสาดด้านหน้ามีการเพิ่มเติมทีหลังนะคะ หลังจากที่ช่างขึ้นโครงหลังคาไปเรียบร้อย ผิดพลาดเล็กน้อยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าช่างได้ทำการเชื่อมเหล็กไปเรียบร้อยแล้ว กันสาดก็เลยออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ พ่อเลยมองเป็นแบบว่าเหมือน หลังคานกปีกหัก ก็เลยเป็นอะไรที่ขำ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับ เป็นห้องน้ำใช้ในสวน มีกันสาดเพิ่มเติมขึ้นมาช่วยบังแดดทางด้านหน้าก็โอเคแล้วนะคะ อาจจะหน้าตาเพี้ยนๆไปนิดนึงนะคะ แต่ก็โอเคอะค่ะ และช่างก็ทำการปูพื้นห้องน้ำนะคะ ปูพื้นกระเบื้องในห้องน้ำ กระเบื้องเราจะใช้เป็นแผ่นใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ขนาด 40 เซน 40 เซนนะคะ ก็จะเป็น พื้นหยาบนะคะสำหรับกันลื่นในห้องน้ำ สำหรับกระเบื้องปูห้องน้ำโดยตรง หลังจากปูพื้นกระเบื้องภายในห้องน้ำเสร็จเรียบร้อย ก็ทำการติดตั้งโถส้วม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้รักจังในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กิ๊งกิ๊ง